เอาละค่ะ วันนี้นะคะ คลินิกสัตว์เลี้ยงค่ะ พบกับนายสัตวแพทย์ชิษณุ ติยะเจริญศรีกันนะคะ ท่านเป็นรองประธานมูลนิธิช่วยชีวิตสัตว์ป่าแห่งประเทศไทย เป็นเจ้าของคลินิกโชคชัยรักษาสัตว์นะคะ อยู่ที่ปากซอยสุขุมวิท ยี่สิบหก นะคะ หมายเลขโทรศัพท์คือ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สาม สาม สอง หก ค่ะ วันนี้คุยกันเรื่อง PM สองจุดห้า นะคะ ต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้มาติดตามกันได้เลยค่ะ
FM เก้าหนึ่ง คลินิกสัตว์เลี้ยง
สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้ต่อเนื่อง PM สองจุดห้า อีกแล้วนะคะ
ครับ <coughs> ก็คงจริงๆแล้วสิ่งที่เกี่ยวข้องที่หมอย้ำไว้เนี่ยก็คือ พี เอ็ม สองจุดห้า กับอากาศที่เปลี่ยนแปลงนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ระบบทางเดินหายใจ
ค่ะ
นะครับ เพราะเพราะฉะนั้นก็คงเป็นเรื่องระบบทางเดินหายใจเป็นหลักนะครับ
อืม ค่ะ
อ่ะหมอว่าตอบไปที่คำถามเลย
อ๋อได้เลยค่ะ <laughs> นึกว่าคุณหมอจะเกริ่นนำอีกไม่ต้องเลยนะคะอ่ะมา
อ๋อไม่ต้อง
มาที่คำถามแรกคุณฟองจันทร์ค่ะ ถามว่าเอ่อเอ่อสุนัขที่เลี้ยงเนี่ยเป็นสุนัขพันธุ์ไทยผสมลาบราดอร์นะคะ อายุประมาณสี่เดือนค่ะ คุณฟองจันทร์บอกว่าหนักใจมาก คือเวลาไม่มีคนอยู่บ้านค่ะคุณหมอ น้องชอบโวยวาย <laughs> พังของพังประตู นี่สี่เดือนเองนะคะ คือเขากลับจากที่ทำงานเนี่ยจะเห็นบ้านพังทุกวันนะคะ หรือแม้กระทั่งเข้าไปห้องน้ำพอน้องเขาไม่เห็นคนอยู่ด้วยก็เริ่มนะคะทำลายข้าวของละ ปกติไม่เคยดื้อแบบนี้นะแถมฉี่หรืออึก็ไม่ค่อยเป็นที่ด้วยนะคะ ทั้งที่จัดที่ไว้ให้นะคะ คุณหมอพอมีวิธีการแนะนำบ้างไหมคะในเรื่องของการปรับนิสัยของเอ่อไทยผสมพาราดอเอ่อลาบราดอร์นะคะ ตัวนี้นิดนึงอะค่ะ
จริงๆแล้วถ้าเป็นไทยไทยล้วนเนี่ยจะจะจะไม่จะเป็นปัญหานี้มากกว่าไทยไทยผสมลาบราดอร์
เอา เอาทำไมอะคะคุณหมอ
เพราะลาบราดอร์มันดูแลง่ายกว่า มันเชื่อฟังง่ายกว่า
อ๋อแล้วพันธุ์ผสมมันยังไงคะคุณหมอ
นะครับ
มันมันเลยกลายเป็นว่ามันมันมีลักษณะนิสัยเป็นแบบนี้แหละคะ
หมอหมอ หมอหมอว่ามัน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 น่าจะเชื่อเชื่อฟังได้ดีกว่านะแต่ว่าโอเคก็ต้องก็ต้องระวังนิดนึงแล้วกัน
เหรอคะ
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยคืออย่างนี้
ค่ะ
ไอ้ไอ้สุนัขที่มีนิสัยแบบนี้เนี่ย อันแรกที่หมอคาดไว้เนี่ยคือไม่ได้ตอน
อ๋อสี่เดือนเอง ใช่ไหมคะ
อ๋อสี่เดือนเหรออ้าวไม่ได้ที่หมอหมอนึกว่ายี่สิบสี่เดือน
ค่ะสี่เดือนค่ะ สี่เดือนค่ะ
สี่เดือนเนี่ยก็คือโอเคถึงเวลา
ค่ะ อ่า
นะครับ มันเหมือนทหารน่ะถึงเวลาพาเขาไปเดิน ไปอึไปฉี่นะครับ
ค่ะ
ในจุดที่ต้องการนะครับ
อืม
หรือไม่นั้นก็คือโอเคเราวางวางผังไว้ว่าตรงไหนเนี่ย จะให้เขาไปอึไปฉี่
ค่ะ
นะครับแล้วโอเควิธีการฝึกตอนแรกถ้าสี่เดือนเนี่ยก็คือเอาไปผูกตรงจุดนั้นก่อน
อ๋อเอาไปผูกอ่าโอเคค่ะ
นะครับ แล้วพอผูกผูกปั๊บเนี่ยโอเคพอเขาอึเขาฉี่แล้วเราก็ไปปล่อยเขาแต่ว่าไม่ใช่ผูกไว้อย่างนั้นตลอดเวลา
อื ม อ๋อค่ะค่ะ
นะครับถ้าถ้าผูกไว้อย่างนั้นตลอดเวลาเนี่ยก็คือมันเป็นที่เป็นเหมือนกับที่ที่นั่งที่อะไรของมันเนี่ยมันก็เลยไม่อึไม่ฉี่ตรงนั้น
อืมค่ะ
นะครับเพราะเพราะฉะนั้นเวลา เราต้องดูว่าเวลาที่มันจะอึจะฉี่เนี่ยเมื่อไหร่
ค่ะ
เราสามารถคาดการณ์ได้
อา
อย่างเช้ามาเนี่ย ถ้าสี่เดือนเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะวิ่งไปหน้าหน้าประตูบ้าน
อืม อืม
แล้วเห่ามันก็พยายามจะออกไปในพื้นพื้นที่ที่โล่งกว้าง
ค่ะ ค่ะ
นะครับเหมือนกับพื้นที่โอเพนแอร์
อืม
นะครับโอเคถ้าเราปล่อยเขาแล้วก็ไปอึฉี่ตรงจุดนั้นที่ต้องการ เราพอเวลาที่เข้ามามาร้องเห่าหน้าบ้านปั๊บ
อืม
หน้าประตูบ้านปั๊บเราก็ต้องปล่อยเขาออกไปอึไปฉี่ตรงจุดที่เราต้องการ
ค่ะ คุณ คุณหมอคะเป็นเป็นไปได้ไหมคะว่าเขาเรียกร้องความสนใจค่ะ
นะครับหรือ
หรือว่าชอบอยากอยู่กับคนมากกว่าหรือเปล่าคะ?
ไม่ใช่เพราะว่าไม่ได้ไม่ได้ฝึกเขา
ไม่ใช่ใช่ไหม? อ๋อ ไม่ได้ฝึกมากกว่าอืม
ปัญหานี้คือไม่ได้ฝึก
อืม
นะครับเพราะพวกนี้เนี่ยสิ่งที่ต้องทำก็คือต้องพูดต้องคุยกับเขานะครับ
อืม
เป็นวิธีการฝึกชนิดหนึ่ง
ค่ะ
นะครับหรืออย่างที่หมอบอกว่าสมมติว่าเราเราเรารู้ว่าถึงเวลาแล้วเนี่ยสิบสองอ่าประมาณหกชั่วโมงผ่านไปเนี่ย
ค่ะ
อ่าได้เวลามันอึบันที ก็เอาไปผูกหรือไม่ได้จูงมันออกไปเดิน
อืม อา ค่ะ
มันก็ไปฉี่เรียบร้อย
อา
คือเรียบร้อยก็กลับเข้าบ้าน
ค่ะ
นะครับมันก็จะไปนอนสงบ
อืม อืม
นะครับอีกหกชั่วโมงก็พาเขาออกไปอีกหกชั่วโมงพาเขาออกไป
ค่ะ
นะครับแล้วก็ค่อยๆลดชั่วโมงลงเช่นจากหก อ่าเพิ่มชั่วโมงขึ้นจากหกเป็นแปด
อืม
นะครับแล้วก็อาจจะหกอ่าแปดเป็นสิบสองก็คือ
ค่ะ
วันหนึ่งอือฉี่ฉี่สองครั้งอือสองครั้ง
อ้าว ค่ะ
นะครับแต่หมอว่าสามครั้งน่าจะกำลังดี
อืมค่ะ
นะครับนะแปดชั่วโมง
อา
นะครับแล้วก็อีกวิธีหนึ่งเนี่ยก็คือเนื่องจากเขาอายุยังน้อย
ค่ะ
ผูกเขา
อา
เพราะฉะนั้นเราก็เล็งว่าโอเคสมมติว่ากลางคืนถึงเช้าเนี่ยเขาไม่อึไม่ฉี่เลยเนี่ย
ค่ะ
เราต้องรีบเลย
อืม
นะครับ
พาออก
พาเขาเราไปผูกไว้ตรงจุดที่เราต้องการให้อึฉี่
อ๋อ ค่ะ
นะครับพอมันอึฉี่เสร็จเราต้องยืนรอ
อืม
อึฉี่เสร็จเราก็ปล่อยเขาออกแล้วพาเขาไปเดิน
อืม อืม ค่ะ
นะครับและจากนั้นอาจจะทำอย่างนี้แค่อาทิตย์เดียว
อืม
นะครับคราวนี้พอเราไปผูกปั๊บมันก็จะอึฉี่
อืม
นะครับพออึฉี่เสร็จใส่สายจูงพาเขาไปเดิน นะครับตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้โอเคมันรู้ว่าโอเคจากนี้ต่อไปเนี่ยตรงนี้คือจุดที่มันต้องมาทำทำธุระของเขาให้มันเสร็จนะครับ
อืม ได้ค่ะ นะคะ
นะ ส่วนส่วนถ้าถ้าอยู่ในบ้านเนี่ยก็คือเราก็ต้องเก็บของให้หมดเพราะว่าลูกสุนัขเนี่ย
อืม <chuckles>
มันไม่สามารถเอ่ออะไรนะควบคุมพฤติกรรมตัวเองมันก็เล่นของเขาอะ
อืม ตามประสาเด็ก <chuckles>
เพราะฉะนั้นถ้าเราเก็บของเอ่อถ้าเราเก็บของไม่ดีมันก็กัดของพังหมด
ค่ะ
นะครับ
อืม ๆ นะคะ ส่วนใหญ่นี่เขาชอบอยู่กับคนไหมคะคุณหมอ เออ เขาอยากมีเพื่อนเล่นหรือเปล่า?
ถูกต้องนะครับถ้าถ้ามีมีคนอยู่ด้วยมันก็คงมานั่งกับเราเราก็คุยกับมัน
อืม อ่า ค่ะ
นะครับแล้วก็อย่าไปเล่นกับมันรุนแรง
อ่า
ถ้าไปเล่นกับมันแรง มันก็นึกว่ามัน เราชอบเล่นแรงมันก็เล่นแรงกับเรา
อืมค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นเป็นเรื่องของปฏิกิริยาของตัวสัตว์กับเรา
อืม
นะครับซึ่งเราต้องทำให้มันถูกต้องนะครับ
อืมได้ค่ะนะคะอ่ะลองเพราะว่าเราไม่เคยฝึกเลยดูจากข้อมูลที่คุณฟองจันทร์ถามมาเนี่ยบอกว่าส่วนใหญ่ก็ไปทำงานนะคะก็คงปล่อยให้เขาอยู่ลำพังเขาก็อาจจะเหงาอยากเล่นนะคะ
ครับ
คุณกัญญาค่ะถามคุณหมอว่าเออ สุนัขเนี่ยเป็นไตวายระยะสุดท้ายค่ะค่าไตเนี่ย สามจุดเจ็ด ถึง สามจุดแปด ค่ะคุณหมออยากหาอาหารสำหรับน้องนะคะอยากให้คุณหมอช่วยแนะนำนิดนึงค่ะ
อ๋อส่วนส่วนส่วนใหญ่มันก็ถ้ามันยังกินได้อยู่ก็ใช้อาหารสำเร็จรูปแหละง่ายสุดแล้ว
อ๋อก็ได้เหมือนกันไม่
นะครับมันมันอ่ามันมันจะไม่โหลดการทำงานของไตมากเกินไป นะครับหมอเขาคงจะแนะนำแหละต้องซื้ออย่างนั้นให้มันกินนะครับ
อืม อืมอืม อืมแต่ส่วนใหญ่เนี่ยอาหารสำหรับสุนัขที่เป็นโรคไตเนี่ยแพงไหมคะคุณหมอ
อ่าก็ราคาค่อนข้างสูงนะครับอ่าประมาณสักกิโลหนึ่งประมาณสักหกร้อยเจ็ดร้อยบาท
สูงใช่ไหมคะ อืมอืม
นะครับ
ค่ะ
นะเพราะเพราะเพราะฉะนั้นอ่าก็ก็อย่างที่บอกว่าเลี้ยงอย่าให้สุนัขป่วยเป็นโรคไตเพราะป่วยเป็นโรคไตทีหนึ่งเสียเงินเยอะนะครับ
อ่า อืมค่าที่บอก สามจุดเจ็ด สามจุดแปด สามจุดแปด เนี่ยค่าเนี่ยมันเยอะมากไหมคะคุณหมอ
ถ้าเป็นครีเอตินีนเนี่ย
อ่า
ถือว่ายังอยู่ในระดับที่ สามารถใช้อาหารแล้วก็ใช้ยา
อื ม
ค่อยๆกำกับเขานะครับถ้าเขากลับลดลงมาได้เล็กน้อยเช่น
ค่ะ อืม
อยู่มามาอยู่ที่ประมาณสัก สองจุดห้า
ค่ะ
เขาก็อาจก็ถ้าเราสามารถทำ
อ๋อ
ลดลงมาอยู่ที่ สองจุดห้า ได้เนี่ย
ค่ะ
มันก็อาจจะอยู่ได้อีกเป็นปี
อืม
นะครับนะเพราะเพราะเพราะมันอยู่ทั้งหมดมาอยู่ที่อาหารกับยาที่เราให้เขากิน
อืม
นะครับว่าโอเคเอ่อเราเราสามารถ ทำดูแลตรงนั้นได้ดีมากน้อยขนาดไหนนะครับ
ค่ะ แต่ว่าเป็นแล้วไม่ไม่หายนะคะคุณหมอ
เป็นแล้วไม่หาย
อืมบอกไว้ก่อนให้ระมัดระวังนะคะถัดมาคุณอำไพค่ะบอกว่าเลี้ยงสุนัขโกลเด้นอายุสิบปีนะคุณหมอตอนนี้ร่าเริงปกตินะคะแต่ก็เริ่มวิ่งไม่ค่อยได้แล้วค่ะเอ่อเพราะว่าน้องเขามีก้อนเนื้อนะคะคือไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้องอกหรือเปล่าตรงบริเวณขาพับนะคะก้อนค่อนข้างใหญ่แล้วก็แข็งมากๆค่ะแล้วก็มีตรงท้องนะคะใหญ่เท่ากำปั้นนะคะแต่เขาก็ใช้ชีวิตเหมือนปกติเหมือนไม่เจ็บนะคุณหมอเคยผ่าตัดออกแล้วครั้งหนึ่งพอผ่านมาปีกว่าๆก็กลับมาเป็นใหม่นะคะทีนี้คุณลำไพบอกว่า
นะครับ
กลัวเรื่องของการผ่าตัดนะคะเพราะว่าเขาแก่ขึ้นทีนี้ก็ยังตัดสินใจไม่ได้ค่ะว่าควรผ่าตัดดีหรือไม่เพราะว่ามันต้องวางยาสลบเขากลัวว่าสุนัขของเขาจะไม่ฟื้นนะคะคุณหมออยากให้คุณหมอช่วยแนะนำว่ามันมันจำเป็นต้องผ่าไหมคะ
คือคือหมอไม่รู้ว่าไอ้ไอ้บอกว่าอยู่ตรงข้อ ก้อนเนื้ออยู่ตรงข้อเนี่ยมัน
อืม
มันข้อด้านไหนของข้อถ้าอยู่ด้านข้างของข้อเนี่ยการผ่าตัดเนี่ยหมอถือว่า
อืม
น่าจะน่าจะจัดการได้เลย
อืม เขาบอกตรงขาพับ
นะครับแต่ว่าเพียงเดียว เอ่อเพราะเพราะเพราะฉะนั้นคือหมอหมอไม่เห็นเนี่ยว่ามันมันมันอยู่ตรงไหน
เออ ค่ะ
แล้วก็มันรบกวนการเอ่อเขาเรียกว่าการเดินการการอะไรของมันหรือเปล่าการวิ่งของมันหรือเปล่า
น่าจะนะคะคุณหมอ เพราะว่าเขาบอกเริ่มวิ่งไม่ได้แล้ว เพราะว่าเขาแก่ด้วย แล้วคงมีก้อนด้วย
คือจริงๆแล้ว
อืม
จริงๆแล้วการดูแลเนี่ยมันอยู่ที่ว่า เราดูแลแล้วก็ถ้ามันเป็นขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
เราให้ยามันกินเพื่อประคองไว้ นะครับ
อืม
มันก็อาจจะไม่ต้องผ่าตัดแล้วก็ก้อนมันก็จะใหญ่ช้าลง
อืม
นะครับใหญ่ช้าลงมันก็จะประคองไปเรื่อยๆแต่ถ้าถึงเวลาถ้ามันใหญ่จนถึงขั้นต้องผ่าตัดเนี่ยหมอว่าถ้ามันจำเป็นมันก็ต้องทำอ่ะ
อืม อืม
นะครับ
ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเท่าที่ฟังดูเนี่ยก็คือ ปล่อยให้มันใหญ่จนกระทั่ง
อืม
เขาเรียกว่าอะไรนะหมออาจจะไม่อยากจะผ่าให้แล้วมั้ง
ค่ะ กลัวอันตรายใช่ไหมคะ
นะครับหรือไม่นั้นก็คือ ถ้าค่าใช้ค่าใช้จ่ายมันจะสูงเพราะถ้าเป็นก้อนใหญ่เนี่ยนะครับแล้วจุดนั้นเนี่ยมันจะไม่มีหนังหนังเย็บ
อืม
นะครับพอเย็บไม่ได้เนี่ย
ค่ะ
การรักษามันก็ใช้เวลายาวเพราะว่าผ่าก้อนเนื้อออกไปแล้วหนังมันดึงดึงเข้าหากันไม่ได้เย็บปิดไม่ได้เนี่ย
อืม อืม
นะครับมันก็ต้องมารักษาแผลเปิด นะครับซึ่งก็ทำให้สุนัขมันเจ็บมากขึ้นกว่าเดิม
ค่ะ
นะครับจากเดิมทีมันเป็นแค่เหมือนก้อนเนื้อ
อืม ค่ะ
นะครับนะเพราะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยหมอว่าการการตัดสินใจเนี่ย น่าจะเอาไว้ให้หมอเขาดูใหม่แล้วดูที่ว่าจะทำยังไง
อืม อืม
นะครับเพราะหมอไม่เห็นตัวสุนัขแล้วก็ไม่เห็นก้อนเนื้อลักษณะของก้อนเนื้อเนี่ย
ค่ะ
หมอตอบอะไรมากไม่ได้นะครับเพียงแต่ว่า
อา
ถ้ามีคนอื่นเป็นแบบนี้เนี่ย
ค่ะ
หมอแนะนำว่าควรจะเอาไปให้หมอเขาดูตั้งแต่ต้น
อืม
อย่าปล่อยให้ลูกใหญ่เกินไป
อืม
นะครับที่หมอเคยเล่าเคยเล่าให้ฟังแล้วเนี่ยก็คือว่าจากเดิมทีเนี่ยมันมันเท่ากับหัวแม่โป้ง
ค่ะ อา
จะผ่าตัดปรากฏว่าเอ้าไม่ไม่ผ่าไม่ผ่า
อา
จนกระทั่งมันลูกใหญ่เท่ากำปั้นเนี่ยคราวนี้ก็จะมาผ่ามัน
อืม
บางทีมันทำยาก
อืม ๆ
นะครับเพราะ
ค่ะ
เวลาผ่าใหญ่เท่าลูกกำปั้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
โอเคมันเสียเลือดเยอะ หรือบางตัวเนี่ยอย่างเต้านมเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
บอกว่าใหญ่ทีนึงมันเท่ากับเอากำปั้นมาเรียงกันสามสี่สามสี่มือ
อืม ค่ะ โอ้ ใหญ่มาก
นะครับเพราะเพราะเพราะเต้าละหนึ่งหนึ่งกำปั้นเต้าละหนึ่งกำปั้นเนี่ยและอย่างนั้นเนี่ย เออบางทีหมอเขาไม่อยากผ่าให้นะครับเพราะมันผ่าแล้วโอเคโอกาส
ค่ะ
เอาก็อย่างที่เจ้าของกลัวโอกาสมันรอดมันน้อย
อื ม ๆๆ ค่ะ นะคะ
นะครับนะเพราะเพราะฉะนั้นแล้วมันเจ็บปวดมันเจ็บ
อืม ๆ แล้วก็
นะครับเพราะเพราะฉะนั้นตัดสินใจก่อนก่อนที่จะจะกลายเป็นปัญหาใหญ่นะครับ
อืม นะคะ ก็ แล้ว ณ ปัจจุบันค่ะคุณหมอ เรื่องของการวางยาเนี่ยมันมีความปลอดภัยมากน้อยแค่ไหนคะ
อ๋อจริงๆแล้วการวางยาปัจจุบันนี้เนี่ยถ้าห่วงว่ามีปัญหาเนี่ยก็คือ
อ๋อ
ไปที่คณะสัตวแพทย์เขามีอาจารย์ระดับอาจารย์คอยดูแลอยู่
อ๋อ ค่ะ
นะครับไม่ต้องห่วง
อ๋อ
นะครับ
นะคะ เอ่อ มีคำถามจากทาง เอ่อ YouTube นะคะคุณหมอ ถามมาว่าถ้าสุนัขที่บ้านเนี่ยเจออากาศเปลี่ยนจากหนาวมากๆนะคะ กลายเป็นร้อนจัดๆนะ แล้วก็ถ้าเกิดอาการชักเกร็งเนี่ย อยากถามคุณหมอว่าเบื้องต้นนะคะ ต้องทำอะไรยังไงบ้างคะคุณหมอ
ก็คือคือถ้าแบบนี้เนี่ย
อืม
อ่ามันคือ heat stroke
อืม
นะครับก็จริงๆจริงๆบ้านเราเนี่ยมันไม่มันไม่เกิดระดับนั้นแต่ว่า
ชักเกร็งใช่ไหม อ่า
การเกิดระดับนั้นเนี่ยก็คือส่วนใหญ่เนี่ยเอาสุนัขไปไปไว้ในรถนะครับก็ส่วนใหญ่จะเป็นหน้าร้อน
อืม ค่ะ
นะครับอย่างช่วงหน้านี้เนี่ยนะครับก็คือหมาอยู่ในรถนั่นแหละ
อืม
นะครับมันถึงอบอยู่ในรถ
ค่ะ
เพราะตอนเช้าเย็นแต่ว่าเมืองไทยไม่ได้เย็นจัด
อืม
นะครับเย็นแค่ระดับห้องแอร์เองแต่พอกลางวันเนี่ยโอเคขณะนี้
ค่ะ
สุนัขก็ยังทนได้
อืม
ยกเว้นว่ามันอยู่ในอยู่ในรถ
อืม
รถปิดหมดแล้วก็แดดส่องรถจนร้อนจัดเนี่ยข้างในรถเนี่ยอาจจะร้อนขึ้นไปถึงระดับแปดสิบ
อืม
เจ็ดสิบ แปดสิบองศาเซลเซียสเนี่ยสุนัขมันก็จะตาย
ค่ะ
นะครับ
อ๋อ
วิธีวิธีการเนี่ยซึ่งหมอเคยคุยเรื่องนี้เยอะเนี่ยไว้อาจจะรอบหน้าอาจจะคุยเรื่องนี้เพราะมันกำลังเตรียมจะร้อน
ได้ค่ะ อ๋อใช่
นะครับก็คือ ระวังเรื่องสมองระวังเรื่องหัวเพราะว่า
ค่ะ อืม
สมองมันเนี่ยถ้ามันชักแล้วเนี่ยสมองเส้นเลือดในสมองจะแตกเพราะฉะนั้นวิธีการก็คือเอาเขาเอาพัดลมเป่าเอาเขาเข้า
อื้อฮือ อืม
เข้าที่ร่มเอาพัดลมเป่าเอาผ้าชุบน้ำเย็น
ค่ะ ต้องช่วยเขาหน่อย
นะครับ โปะที่หัว
ค่ะ
แต่ที่ตัวใช้ผ้าอุณหภูมิน้ำธรรมดา
อืม
อุณหภูมิห้องเช็ดตัว
ค่ะ
พัดลมเป่า นะครับให้ให้มันระบายความร้อนออกเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้แต่ตรงหัวเนี่ยเอาผ้าชุบน้ำน้ำแข็งโปะไว้เลยนะครับเพราะกลัวเส้นเลือดในสมองมันแตก
ค่ะ อืม อืม อืมค่ะ
นะครับส่วนตามตัวเนี่ยเอาผ้าผ้าชุบน้ำธรรมดา
ค่ะ
ห้ามใช้น้ำเย็น
ห้ามเลยนะคะ
นะครับเพราะถ้าใช้น้ำเย็นเนี่ยนะครับเส้นเลือดที่ผิวหนังมันจะหดตัว
อืม
พอหดตัวปั๊บเนี่ยความดันเลือดมันจะพุ่งปรูดเลย
อื้อฮือ
ยิ่งทำให้เลือดเส้นเลือดในสมองแตกเร็วขึ้นอีก
ค่ะ
นะครับ
โอ้โฮ
ต้องใช้อุณหภูมิห้องธรรมดาแล้วก็ใช้พัดลมเป่าให้มันค่อยๆเย็น
อื ม
นะครับ
นะคะ
แล้วพออาการดีขึ้นรีบวิ่งหาหมอ
อื้อฮือ
นะครับนะหมอเขาจะได้จัดการทำให้ถูกต้องเพราะว่าสิ่งที่หมอเขาจะช่วยก็คือช่วยทำให้เส้นเลือดในสมองมันไม่แตก
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็แล้วก็เรื่องของหัวใจวายอะไรต่างๆเนี่ยหมอก็จะช่วยป้องกันมันได้ได้ดีนะครับแล้วก็เรื่องของการช่วยเรื่องระบบไหลเวียนนะครับ
อืม ค่ะ อืม คุณหมอคะ อย่าง เอ่อ สุนัขที่มีอาการชักแล้วเนี่ย โอกาสจะชักอีกเนี่ย มันเกิดขึ้นได้ไหมคะ?
อ๋อเกิดได้เพราะว่ามันเกิด
ต้องระวังนะคะอืม
มันอยู่ที่ว่า ในสมองตรงนั้นเนี่ย
อืม
มันถูกทำลายไปเยอะมากน้อยแค่ไหน
อ๋อ
นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าพวกชักแล้วเนี่ยที่โอกาสฟื้นตัวเนี่ย
อืม
สมองมันอาจจะไม่เป็นอันตรายมากแต่ว่ามีเซลล์บางส่วนของสมองเกิดการตายเกิดขึ้น
อืม ค่ะ
แต่อาจจะไม่ใช่เส้นเลือดแตก
อืม
นะครับแต่ว่าเซลล์สมองมันตายเพราะว่าความร้อนที่มันสูงเกินไปนะครับ
อืม อืมต้องระวังนะคะ ค่ะ คุณมาลีค่ะถามว่าอยากให้คุณหมอช่วยแนะนำวิธีการกำจัดเห็บหมัดที่ดีที่สุดนะคะแล้วก็รับแมวจรมาเลี้ยงตอนนี้ค่ะเห็บหมัดเยอะมากจับออกแล้วก็ไม่หมดสักทีค่ะคุณหมอคะ
ไปซื้อแชมพูมาอาบน้ำก็เลย
เออ แชมพูอาบน้ำ
นะครับแล้วก็แล้วก็พอพอแชมพูมันโดนโดน
ค่ะ
แมวขนแมวมันโดนแชมพูกับ
อ่า
น้ำเนี่ย
ค่ะ
มันจะนิ่งเพราะฉะนั้นหาขวดนะครับเอาน้ำมันเอาน้ำใส่ลงไปแล้วก็น้ำมันก๊าซหยอดลงไปสัก
อืม
หนึ่งช้อนชา
ค่ะ
นะครับแล้วก็จับหมัดใส่ลงไปในขวด
อืม
ที่มีน้ำผสมน้ำมันก๊าซนี่แหละหยอดลงไปหยอดลงไป
อืม
นะครับจับให้หมด
อืม
นะครับแล้วโอเคอาบน้ำเอาใช้หวีสางสางแล้วก็จับให้หมด นะจับออกให้หมดแล้วจากนั้นก็คือเอาเอาไอ้ขวดน้ำที่มีเห็บหมัดอยู่เนี่ยเทลงชักโครกนะ
อืม ค่ะ
นะครับแต่ชักโครกต้องไม่มีรอยรั่ว
อ๋อ
ไม่งั้นเห็บหมัดมันก็หลุดออกมาอีก
ค่ะ โอ้ยยิ่งแย่ใหญ่
นะครับ
ค่ะ
อ่าแล้วเราก็ไปซื้อไอ้ยาหยดหลัง
ค่ะ
นะครับที่มีขายตามเพชรช็อปนี่แหละมาหยดให้เขา
อืม อืม
นะครับหมอว่ามันก็น่าจะกำจัดได้นะครับ
อืมเออเมื่อสักครู่นี้ที่ถามมาจากทาง YouTube เขาถามต่อค่ะคุณหมอว่าแล้วถ้าส่งโรงพยาบาลไม่ทันมีโอกาสเสียชีวิตไหมคะคุณหมอเรื่องเกี่ยวกับเอ่ออากาศนะคะ
อ๋อเป็นได้หมด
เป็นได้หมดอืม
นะครับถ้าส่งได้เร็วโอกาสรอดมันก็สูง
อืม อืม
ถ้าส่งช้าปล่อยให้มันชักหลายรอบเกินไปมันก็ตาย
ค่ะ อ๋อค่ะได้ค่ะนะคะก็คุณหมอคะอย่างหมัดเนี่ยนะคะเคยเห็นข้อมูลเขาเอามาลงกันนะคะว่าเวลาจะเอาหมัดออกจากตัวสัตว์เนี่ยเขาไม่ให้ดึงออกเพราะว่ามันกัดแน่นมากกลัวว่าจะเป็นแผลอันนี้จริงไหมคะ
นะครับ อ๋อก็เป็นอย่างนั้นจริงๆแต่ว่ามันไม่มีทางเลี่ยง
อืม อืม
นะครับทางเลี่ยงมีทางเดียวก็คือเอายาหยดหลังมาหยด
ค่ะ
นะครับแล้วพอเวลามันมันดูดเลือดมันกัดถูกเนี่ยนะครับแล้วพอตอนมันตายมันก็คายคายไอ้เขี้ยวที่มันมันฝังไว้ออก
อืม อ๋อค่ะ
นะครับ แล้วอันนั้นต้องใช้เวลาอย่างน้อยสามวัน
ค่ะ อืมอืมได้ค่ะนะคะไปต่อเลยนะคะคุณวันวิไลค่ะบอกว่าหมาเด็กอายุ
นะครับ
หนึ่งถึงสอง เดือนค่ะคุณหมอสังเกตเหงือกซีดนะคะเกิดจากอะไรแต่ตอนนี้ก็กินข้าวได้ร่าเริงดีค่ะคุณหมอ
โดยปกติแล้วเนี่ยเราจะถ่ายพยาธิลูกสุนัขตั้งแต่อายุสองอาทิตย์
อ๋อ
นะครับแล้วก็ถ่ายซ้ำตอนสี่อาทิตย์
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วจากนั้นก็คือการฉีดวัคซีนครั้งแรกเนี่ยตอนอายุสองเดือน
อืม
นะครับหมอก็จะจัดการถ่ายพยาธิซ้ำให้
ค่ะ
นะครับเพราะมันมีพยาธิตัวกลมชนิดหนึ่งเนี่ยนะครับ ในภาษาทางการแพทย์เราใช้คำว่าทานพาเซนต้าทานแปลว่าผ่าน
อืม
ผ่านเข้าไปที่ลูกสุนัขทางรก
อืม ค่ะ
นะครับแล้วถ้าเราไม่ถ่ายพยาธิลูกสุนัขเนี่ยตั้งแต่ สองสองอาทิตย์สี่อาทิตย์
อืม ค่ะ
แล้วก็สองเดือนนะครับไอ้พยาธิพวกนี้เนี่ยมันกลายเป็นตัวแก่ในตัวลูกสุนัขแล้วมันออกไข่
อืม อืม
ไข่มันกลายเป็นตัวอ่อนตัวอ่อนมันไชกลับไปที่ตัวสุนัขเลย
ค่ะ
แล้วก็แล้วก็จะมาปรากฏอีกทีหนึ่งก็คือ เขาเป็นแม่สุนัขแล้วให้ลูก
อืม
ลูกมันก็จะติดมาจากแม่
อืม
นะครับมันเป็นการติดผ่านรกมา
อืมได้ค่ะ
นะครับ นะเพราะฉะนั้นต้องรีบทำ
อืม
เพราะถ้าไม่ทำลูกสุนัขจะซีดไปเรื่อยๆนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเอาไปถ่ายเอาไปถ่ายพยาธิเลย
นะคะ ถ่ายพยาธิก่อนนะคะ
นะ ครับ
อีกคำถามหนึ่งแบบรวดเร็ว คุณอาพรค่ะ บอกว่าลูกสุนัขที่กินอาหารเยอะจะเป็นอะไรไหม กินเท่าไหร่เหมือนไม่อิ่มนะคุณหมอ ถ้ากินเยอะเนี่ยจะมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพหรือไม่ หรือว่ากินเยอะเพราะว่าเป็นมีพยาธิอยู่ในนั้นคะคุณหมอ
คือบางตัวอาจจะมีพยาธิ
อ๋อ
เพราะถ้ามันแต่ว่าพวกที่มีพยาธิมันกินสักพักหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะหยุดกินเพราะมันจะท้องเสีย
ค่ะ อ๋อ งั้นสังเกตตรงนี้
นะต้องสังเกตนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามันกินเยอะเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราก็ หมอแนะนำว่าเอาไปถ่ายพยาธิก่อน
อ้าว
หรือฉีดวัคซีนให้ตามกำหนด
ค่ะ
และจากนั้นอาจจะหาซื้ออาหารที่คุณภาพดีให้เขากิน
อืม
นะครับเพราะถ้าเป็นอาหารที่คุณภาพมันไม่ดีเนี่ยนะครับ
อืม
มันกินเข้าไปแล้วเนี่ยมันย่อยไม่ได้มันก็มันไม่ได้พลังงาน
ค่ะ
นะครับเพราะเพราะเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่ต้องระวังนะครับพอมันไม่ได้พลังงานมันก็หิวมันก็กินอีก
อืม อืม ค่ะ
นะครับ
งั้นก็อาจจะต้องนะคะ
นะ
ไปถ่ายพยาธิก่อนนะคะ
ครับ
ได้ค่ะ คุณหมอคำถามสุดท้ายนะคะ เวลาหมดค่ะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าคุยกันต่อนะคะ คุณหมอคะ
ครับสวัสดีครับ
ได้ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ นะคะ นายสัตวแพทย์ชิษณุติยะเจริญศรีค่ะ คำถามส่งมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าถามต่อให้ค่ะ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
FM91 คลินิกสัตว์เลี้ยง